ธัญญ่าว่ายังไง พี่เป๊กห้าเข็ม ยอมรับเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มาก สืบเนื่องจากกรณีที่เป๊ก สัณณ์ชัย เองตระกูล สามีของพิธีกรและนักแสดงสาวคนดังธัญญ่า ธัญญาเรศ ฉีดวัคซีนที่อเมริกาจนครบ ห้า เข็มแล้ว จนตัวเขาเองได้ฉายาเป๊ก ห้า เข็มทันที แต่ก็ไม่พ้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามหลังมาติดๆจนกระทั่งผู้เชี่ยวชาญต้องออกมาเตือนถึงเรื่องดังกล่าว ซึ่งได้เผยว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายไม่จำเป็นต้องถูกกระตุ้นด้วยวัคซีนเยอะขนาดนั้น ห้า เข็ม สาม เดือน อย่าหาทำ ล่าสุดภรรยาสาวธัญญ่า ธัญญาเรศ ยอมรับว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน ที่สามีเป๊ก สัณณ์ชัยได้รับวัคซีน ห้า เข็มแล้ว เจ้าตัวเผยกับช่องวันบันเทิงว่า เอาจริงๆส่วนตัวไม่ได้เห็นด้วย ทุกอย่างรู้สึกว่าเร็วไปในระยะเวลาที่ไม่กี่เดือน ยังเตือนเลยว่าไม่คิดถึงผลข้างเคียงเลยหรอ เพราะในอนาคตเรายังไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่เป๊กยังบอกว่าเอาไว้เป็นกรณีตัวอย่าง พอมาถึงเข็มที่ห้าก็เริ่มรู้สึกว่ามากไปจริงๆละแต่ด้วยที่พี่เป๊กมีปอดอยู่ข้างเดียว หมอที่รักษาก็คอยเตือนตลอดว่าอย่าเป็นโควิดเชียวนะ เพราะโอกาสที่จะไม่รอดสูง พี่เป๊กก็เลยกังวลไม่อยากเป็นโควิด เพราะอยากอยู่กับลูกนานๆ ก็เลยโอเคแล้วแต่พี่เป๊กจะตัดสินใจ ตอนนี้ก็เห็นว่าปกติดี แค่กลัวอนาคตข้างหน้า ผลข้างเคียงต่างๆ อย่างมะเร็งหรือ เอส แอล อี ประมาณนี้ เพราะไม่มีใครรู้หรอกว่าอาจจะก่อให้เกิดโรคต่างๆพวกนี้ คุณหมอหลายท่านก็เตือนมาเหมือนกัน เข็มนี้น่าจะสุดท้าย เพราะกำลังจะกลับเมืองไทย ยอมรับมีความกังวลบ้างเหมือนกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม